เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ เน่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ครับ
ได้เป็น
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงา
เออ
ไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
ดาวลูกแจ็คเงาเงา
เงาเงา เงาเงา
เหมือนกับเราพูดแบบอ่าแบบ เงาเงาอ่ะ
เงาเงา
เงาเงา เงาเงา
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
อ่า
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ มหาปุริสภาวสกรุณาสโห
อันนี้ไม่นานไม่นานตุกาความทุกข์ไม่เกิดขึ้นให้กังวลนะครับ
ความกรุณาเป็นลักษณะของมหาบุรุษ
และปิดท้ายข่าววันนี้ค่ะ ไปชมภาพช้างสิบเชือกในหมู่บ้านช้างพนิชหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับการประพรมน้ำมนต์ ฝึกซ้อมเตรียมเข้าร่วมเดินเทิดพระเกียรติ คชสารคู่แผ่นดินเทิดไท้องค์ราชัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้ประเทศไทยยังมีทรัพยากรพร้อมมูล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ และเสถียรภาพอันถาวรของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี ข้อสำคัญ เราจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนั้นอย่างฉลาด คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า หากแต่ระมัดระวังใช้ด้วยความประหยัดรอบคอบ ประกอบด้วยความคิดพิจารณาตามหลักวิชาเหตุผล และความถูกต้องเหมาะสม โดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงที่จะเกิดแก่ประเทศชาติ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยืนยาว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว